สวัสดีครับ พานหนังสติ๊กครับผม มื้อนี้บ่ค่อยได้ออกล่าเนาะครับเนาะช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปการล่า มาดำนาครับพี่น้อง <laughs> มาดำนา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งไม้ดำนานะครับเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งไม้ดำนา ก็บ่แม่นความคิดเจ้าของเองหรอกครับก็ ความคิดมาจากประเทศเพื่อนบ้านละอันที่เห็นมาหลักๆนะครับเนาะ ผมมื้อนี้ผมสิมาอธิบายเรื่องการเฮ็ดงามเนาะครับ เรื่องการเฮ็ดงาม บางคนเพิ่นก็แค่พาลงมา เพิ่นก็พาแค่พาลงมาเพิ่นก็ไปดำเลย บางคนอาจสิพากว้างอาจสิพาแคบ บัดนี้ผมสิเว้าถึงเนาะครับเนาะสำหรับตัวผมเองนะครับเทคนิคของผมเองที่มาแนะนำหาเที่ย มีผู้อยากเอาไปลองประยุกต์ใส่นะครับเนาะ ครับบัดนี้ผมสิพาพี่น้องมาดำลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่ะผมสิดำตรงนี้ละให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ดำตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นจังไดนะครับเนาะสิลองแบบคร่าวๆนะครับเนาะเอาตามความคิดของผมเองนี่แหละครับตามที่ผมเคยใส่ ก่อนอื่นเราก็ต้อง มีถังนะครับนะอุปกรณ์ประกอบผมลืมบอกไปนะครับเนาะมีถัง สายสะพายผูกเราต้อง เราต้องเอากาใส่ถังเนาะครับเนาะเพราะว่าเราสิมาดำแบบนั้นบ่ได้เราต้องแบ่งกากมาทีละกำ ครับผม นะครับการดำ การดำเราก็กำกาขึ้นมา ประมาณกำมือหนึ่งครับ หยิบกาขึ้นมาประมาณกำมือหนึ่ง เราก็แทงสิครับ แทงให้มันเข้ากับ ให้มันเข้ากับเอให้มันอยู่งามพอดีหากอยู่งามนะครับเด้ออย่าไปแทงใส่ต้นมันครับ แทงใส่ต้นอยู่ก็จริงแต่รูด รูด นี่ครับ ผมก็เทิงเบิ่งกล้องเทิงอาจสิเคียงจักหน่อยเนาะครับเนาะบ่คือตอนดำอีหลี นี่เฮาเอาใส่จังซี่ครับ นี่จังซี่ตัวนี้เจอกาน้อย เจอกากีบน้อยซ้ำบัดนี้ครับบ่แม่นกากีบใหญ่เฮาก็แทงให้มันรูดไปรูดจากต้นมันไปหาหากมันเนาะครับเนาะ นี่ เอาเอาก็มาเกาะต้นมันก่อนจังซี่อันดับอันดับแรกครับเกาะแล้วเฮาก็รูดไป แล้วก็งัดขึ้นไปดึง เสียบลง ครับ นี่หยังนี่มันเป็นกากีบใหญ่ ถ้ามีกากีบใหญ่นี่เฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่ายแต่ว่าเฮาเลือกบ่ได้ครับกาต้นกาแต่แต่สิได้จังได นี่อันดับแรกเอาสาธิตง่ายๆนะครับเนาะ อันดับแรกเฮาก็รูดไปจังซี่ล่ะ รูดไป คันสิไปแทงคันแม่นอีหลีก็แทงให้พี่ให้มันได้พี่เลยก็ได้ครับให้มันตรงหากพอดีอย่าไปแทงต้นมันนะครับแทงให้ถึกหาก เสียบลงไปเอาหลุดจ่อย นะครับเนาะอาจจะเป็นอาจจะเป็นการเกะกะจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าผม เรื่องสาธิตเรื่องนั้นครับ นี่ครับเฮาก็รูดไป มากีบน้อยกีบใหญ่ ก็ รูดไปจังซี่ครับ ถ้าพูดถึงว่าเร็ว มันบ่เร็วเด้อครับเด้อตัวนี้บ่ได้ซอยให้เร็วครับ แค่ว่าเฮาบ่ได้ก้มบ่ได้ปวดเอว ครับนี่ นี่รูดไปให้มันถึกเงาหมองหากมันหมองเงาหมองหากมัน อืม ครับ นี่ อืม ดำลง ไอ้ตอนนี้ผมเฮ็ดสาธิตมันก็สิเป็นซ่าจักหน่อยนะครับเนาะเกะกะจักหน่อยทั้งกล้อง ทั้งโทรศัพท์นี่ก็เอาตัวโทรศัพท์เก่ามามาถ่ายเด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ชัดจักหน่อยบ่กล้าเอาโทรศัพท์ใหม่มาลงครับ <laughs> หาเทียพลาดครับ หาเทียพลาด นี่ครับ นี่เฮาก็เฮาก็แทง เฮาแทงเอามือกดหากไว้นำครับกดหากไว้นำ ทอบหากมัน ให้หากมันมาอยู่หม้องงามพอดีครับ บ่แม่นว่าสิเหน็กถืกต้นจั่งซี้แล้วแทงลงไปได้บ่ได้เด้ครับมันสิหัก เฮาก็แทง แทงรูดลงไปหาหาหากมัน หาเงามันหากกมัน นี่คันเฮาแต่งงามได้ ถ้าเฮาแต่งงามได้เฮาสิเป็นการเฮ็ดได้ดีครับมันสิหนีบอยู่ดีไหมครับคันเฮาแต่งงามได้พอดีกับกากับหยังมันสิหนีบอยู่ดี ถ้าเฮาบ่ได้แต่งงามนี่ เฮาใส่จั่งซี้มันบ่อยู่เด้นี่หลุดเลยครับคันมันเฮ็ดงามใหญ่มาเฮ็ดงามใหญ่เฮ็ดมาบ่เข้ากับกากับหยังมันสิหลุดเลย เพราะว่า ตามเห็นคลิปนี่ เอาไปบ่ต้องว่าตามเห็นคลิปเอาผมเฮ็ดแรกๆนะครับเนาะผมเฮ็ดแรกๆผมก็พาลงมาพากว้างๆลงมาจั่งซี้คือเพิ่นแล้วก็ แหลมลงมาจดกันแป๊ดเลยครับเป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะตอนผมเฮ็ดแรกๆปรากฏว่ามันเสียบกาบ่ได้ครับเสียบกาบ่อยู่ ผมก็เลยมา ลองหาวิธีใหม่กันนะลองเฮ็ดแหลมๆเฮ็ดกุไอ้เฮ็ดเป็นงามให้มันเข้ากับกาพอดีแล้วก็ มาอาศัยเฮ็ดตัวนี้สวยลงมาครับให้มันหนีบให้มันหนีบเนาะครับเนาะให้มันหนีบหากกา กับตัวนี้เป็นตัวสวนหากกาได้ครับมันสิหนีบหากกาได้สิหนีบหากกาได้เนาะครับเนาะ มันสิกลายเป็นยูพร้อมเด้บัดนี้เฮาบ่ต้องย้านว่ามันสิหลุด ถ้าตามที่ผมเห็นของพม่าอีหลีเขาสิผ่าเป็นสามเหลี่ยมเลยครับแล้วก็บ่ลึกปานนี้พร้อมครับ แต่ตอนนั้นเพิ่นชำนาญแล้วเนาะครับเนาะ เฮาบ่ทันได้ชำนาญ ทันได้เฮ็ดแล้วเดียวเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เอาสไตล์นี้แหละครับ ปรากฏว่ามันได้เร็วอยู่ครับอันนี้มาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อมาแนะนำซื่อบ่ได้เป็นการสอนนะครับเด้อ บ่ได้ว่าเป็นการสอนเอามาแชร์เทคนิคที่ผมใช้เอง ที่ผมเอามาใช้ครับ นี่ นี่เฮาก็ นั่นเห็นบ่ครับ นั่น อืม อันนี้หญ้าก็แม่นเด้อครับหญ้า <laughs> จ้างเพิ่นลกให้ครับกล้าก็ได้ เจ้าของบ่ได้ลกเอง นี่ถ้าถ้าเฮาปรับได้แล้วมันสิดำเป็นการดำง่ายอีหลีครับดำง่ายอีหลีดำได้ไว กับหน้านี่ถ้าให้ดีนะครับเนาะต้องเป็นหน้าที่ปั่น หน้าที่ปั่นเนาะครับเนาะปั่นหรือว่าคาดแบบเป็นเล่นเป็นเล่น ตัวนี้ผมมาซ่อมเขาซื่อครับมันก็เป็นดินแข็ง บางเทื่อมันไปถืกฮอยเฮามันก็ มันบ่มีเลนมันก็อาจสิบ่เสียบบ่อยู่ เพราะมันบ่บ่มีตม นี่ครับ อ่า ผู้ใดอยากนั่นก็ ลองเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อถ้าดำถนัดแล้วมันสิไวเด้อครับเด้อพี่น้องดำแบบถนัดแล้วสิไว แรกๆก็เฮ็ดแบบโอ้ยเป็นตาคร้านแท้เนาะมันสิได้แล้วบ่น้อคันเป็นแนวนี้แรกๆผมใช้แรกๆผมก็เลยว่าว้ามาลองแต่งใหม่เบิ่งกันนะแต่งให้มันเข้ากับกาเบิ่งกันนะพก ใบเลื่อยก้อมนะครับมาพกใบเลื่อยก้อมลงมานำ แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปแต่งมารู้สึกว่า แต่งให้มันเข้ากับกาแล้วมันดำง่ายครับพี่น้องดำง่ายอีหลี มาแทนกล้ากีบใหญ่จั่งซี้นี่โอ้ยสบายครับผม ครับ พี่น้อง ลองเอาไปปรับปรุงดัดแปลงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้ไม้ก็เอามาต่อเอาครับเพราะว่าอาศัยตัวนี้มันเป็นตัวหนาเนาะครับเนาะคันที่ใช้ตัวหนาเบิดก็สิหนัก ถ้าเอาตัวบางไปเบิดก็มันก็หักครับบางเทื่อไปเจอดินแข็งมันก็หักง่ายมันหักเนาะตัวบาง ก็เลยเอาตัวหนามาต่อตัวบางครับ เอานี่แหละครับพี่น้องแชร์แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันเนาะครับเนาะคือว่า ผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็นี่อีกก็แนะนำผมได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ก้มดำนาบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าผมเคย สันหลังเคลื่อนนะครับเนาะ สันหลังเคลื่อนถ้ามาก้มนี่ถ้ามาก้มๆเงยๆนี่กลับไปเนี่ยมาแรงนี่ได้การเลยครับลุกขึ้นนี่หลังนี่งอเลยครับปวด ผมก็เลยต้องหาวิธีเฮ็ดแบบนี้ล่ะช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่ค่อยเมื่อยพร้อมเด้ครับบ่ค่อยเมื่อยพร้อม บ่ค่อยเมื่อยนำนะครับเนาะ เพราะเราบ่ได้ก้มแหมครับบ่ได้ก้ม ตัวนี้ถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับช่วงคนเนาะครับเนาะช่วงคน ช่วงคนช่วงแขนช่วงหยังเราสามารถดำหน้าใหญ่ได้ครับตัวนี้ ดำหน้าใหญ่ได้จั่งซ่อมเขาจั่งซี้ ซ่อมไปซ่อมไปไปพ้อบวกอยู่พุ่นไกลๆเราก็เสียบแล้วก็เดไปเสียบก็ได้ครับก็ดีหม้องหนึ่ง สำหรับคนที่ซ่อมเขาเนาะครับเนาะคันสิไปดำเป็นไร่อยู่ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยแหละคันบ่ทันได้ถนัดทันได้ชิน แต่สำหรับผมนี่ ถ้าดำเป็นไร่นี่ก็คิดว่า น่าจะได้เร็วอยู่ครับคิดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ มื้อก็แล้วครับไร่หนึ่งนาไร่หนึ่งใส่ไม้ดำนะครับเด้อ สามสี่ มื้อน่าจะแล้วนาไร่หนึ่ง ตัวนี้ผมมาเฮ็ดสาธิตให้พี่น้องเบิ่งมันก็เลยคือจั่งเบิ่งช้าๆนะครับเพราะว่ามันเทิงโทรศัพท์ เทิงเคียงโทรศัพท์เทิงบ่ถนัดเทิงอธิบายเทิงเบิ่งกล้องเทิง นั่นมันก็เลยเป็นคือจั่งช้าๆอยู่ แต่ถ้าให้ผมดำอีหลีนี่ ก็ถือว่าได้ไวอยู่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็มีให้พี่น้อง มาแนะมาฝากมาแนะนำกันนะครับเนาะมาแชร์กัน ถ้าผู้ใดมี เทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้เด้อครับเด้อ ผมก็สิได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันได้ไวกว่านี้ได้ดีกว่านี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ